สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ท็อปมาเสนอสิบอันดับเกมผีที่ทุกคนอาจจะสนใจมีอะไรกันบ้าง มารับชมกัน อันดับที่ สิบ อารยา เป็นเกมฝีมือคนไทยที่มีจังหวะลุ้นระทึก นี่คือเกมสยองขวัญสัญชาติไทยของเรา ด้วยความที่เป็นเกมไทย ตัวละครสถานที่สิ่งลึกลับหรืออื่นๆ จึงได้รับแรงบันดาลใจมาจากความเชื่อแบบไทยๆ เช่น ศาลพระภูมิ พิธีกรรมต่างๆ และในส่วนของเนื้อเรื่องนั้น ก็จะเป็นเรื่องราวของสามตัวละครหลัก ที่เข้ามาพัวพันกันกับเรื่องลึกลับในโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง จุดเด่นของเกมนี้คือ ความเป็นไทยที่ใส่เข้ามาให้ผู้เล่นชาวไทยอย่างพวกเราคาดไม่ถึงได้ง่าย อันดับที่ เก้า In Silence เป็นเกมแนว Survival Horror แบบ ห้า วี เอส หนึ่ง บรรยากาศในเกมนี้ถือว่าหลอนและน่าขนลุกไม่แพ้เกมอื่นๆ ในการเล่นนั้นจะแบ่งออกเป็นสองฝ่ายคือ ฝ่ายผู้เล่นที่เป็นนักท่องเที่ยว ต้องร่วมมือกันหนีเอาตัวรอด และหาชิ้นส่วนของรถยนต์ เพื่อขับหนีออกไป กับอีกฝ่ายจะเป็นปีศาจหรือผีที่น่ากลัว คอยไล่จัดหนักนักท่องเที่ยวทั้งหมด แต่ปีศาจนี้จะไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ มีแต่ความสามารถพิเศษในการฟังเสียงสะท้อนต่างๆ อันดับที่ แปด Vincent เป็นเกมสยองขวัญเอาตัวรอด เพิ่มความสั่นประสาท เพราะมันทำให้เรากดดันกับบรรยากาศในเกมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นความมืดหรือเสียงในเกมที่จัดเต็มเล่นกับความรู้สึกของผู้เล่น หลักๆของเกมนี้คือ การสำรวจหาคำตอบและปริศนาภายในบ้านที่เราแทบจะไม่รู้อะไรเลย อันดับที่ เจ็ด Home Sweet Home อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง เป็นอีกหนึ่งเกมสยองขวัญฝีมือคนไทย ในปัจจุบันออกมาทั้งหมด สอง ภาคแล้ว ทั้งสองภาคนี้มีเนื้อหาต่อกันโดยจะมีเรื่องราวของติม ตัวเอกที่กำลังออกตามหาภรรยาที่หายตัวไป เนื้อเรื่องจะมีการผูกปมที่สมเหตุสมผล รวมถึงบรรยากาศและฉากสถานที่ต่างๆ ภายในเกมทำออกมาได้ค่อนข้างดี และมีจังหวะที่ลุ้นระทึกแทบตลอดเวลาที่ได้เล่น ยิ่งเล่นยิ่งสนุก อันดับที่ หก Phasmophobia เป็นเกมล่าท้าผี โดยที่เรานั้นจะสวมบทบาทเป็นคนที่เข้าไปสืบหา สิ่งลี้ลับพลังงานบางอย่าง ภายในสถานที่ลึกลับที่ไม่น่าเข้าไปนัก จุดที่น่าสนใจของเกมนี้คือ เราต้องสืบหาเองว่าผีที่กำลังตามล่าอยู่นั้น คือผีประเภทใด ในการที่เราจะรู้ว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ คือเบาะแสต่างๆที่อยู่ในแมป เราก็จะสามารถระบุประเภทของผีได้เร็ว และจบเกมได้ไวขึ้นเท่านั้น เกมนี้เป็นเกมที่ควรเล่นกับเพื่อน เพราะภารกิจที่ต้องทำนั้นมีค่อนข้างเยอะ หากเล่นคนเดียวอาจจะยากเกินไป ยิ่งไปกว่านั้น หากเรามีเพื่อนมาร่วมเล่นด้วย ประสบการณ์ขนหัวลุกเหล่านี้จะสนุกยิ่งขึ้นแน่นอน แต่ว่าสาขาดิจิทัลกราฟิกก้าวเข้าสู่ปีที่ เจ็ด เด่นเรื่องการทำสื่อ ทำโฆษณา ที่จะทำให้เราเกิดแนวคิดสร้างสรรค์ทำผลงาน ที่จะทำให้เราเกิดประสบการณ์ใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยลองมาก่อน อันดับที่ ห้า Cry of Fear เป็นเกมสยองขวัญที่เขย่าขวัญผู้เล่นแบบสุดๆ ไม่เหมาะกับคนขวัญอ่อน เป็นเกมที่ดัดแปลงมาจากเกม Half-Life หนึ่ง แม้ว่าจะเป็นเกมดัดแปลง แต่คุณภาพของเกมนั้นยังคงความหลอนไม่น้อยในเกมนี้ที่คุณอาจจะได้รับบทเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่อยู่ดีๆก็โผล่มาอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยผีและปีศาจ และคุณต้องเอาชีวิตรอดออกไปจากที่นั่นให้ได้ เนื้อเรื่องของเกมนี้ค่อนข้าง dark ชวนให้ปวดตับ นอกจากนี้บรรยากาศและเสียงภายในเกมยังทำออกมาได้น่ากลัวมากๆเลยทีเดียว อันดับที่ สี่ The Coma สอง เกมสยองขวัญที่มาพร้อมกับภาพสไตล์การ์ตูนเกาหลี ในเกมนี้คุณจะได้เล่นเป็นมินอา นักเรียนหญิงของโรงเรียนมัธยมเซฮาวาที่ตื่นขึ้นมาในโรงเรียนยามค่ำคืน และได้พบกับความผิดปกติบางอย่าง ยิ่งไปกว่านั้น เธอต้องเอาตัวรอดจากสิ่งมีชีวิตสุดสยอง และหลบหนีออกจากโรงเรียน เกมนี้มีระบบค่อนข้างสนุก มีกระดาษโน้ตให้อ่านเพื่อปะติดปะต่อเรื่องราว อันดับ สาม outlast เป็นเกมสยองขวัญที่น่าจดจำ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำได้มีแค่ไม่หนีก็ต้องซ่อนตัวเท่านั้น และนอกจากนั้นยังมีบรรยากาศมืดชวนหลอน และจังหวะที่ลุ้นระทึกภายในเกม ทำได้น่ากลัวจนถึงขั้นสามารถนำเก็บไปฝันได้เลยทีเดียว อันดับที่ สอง Dead by Daylight เป็นเกมเอาชีวิตรอดจากฆาตกรสุดโหด เป็นระบบการเล่นเป็นรอบๆ โดยสามารถเลือกได้ว่าอยากจะเป็นผู้รอดชีวิตหรือฆาตกร หากคุณเล่นเป็นผู้รอดชีวิต เป้าหมายหลักของคุณคือการซ่อมเครื่องปั่นไฟ เพื่อเปิดประตูทางหนี กลับกัน ถ้าคุณเล่นฆาตกร คุณก็ต้องขัดขวางไม่ให้ผู้รอดชีวิตหนีไปได้
I've never seen anything like it. I haven't been able to sleep since that night. Face.
อันดับที่ หนึ่ง Resident Evil ทู เป็นเกมรีเมคจาก Resident Evil ทู ที่ออกมาในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด โดยรีเมคนี้มีการปรับกราฟิก บรรยากาศ และปริศนาภายในเกมเพื่อให้มีความทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงเป็นเกมสยองขวัญแนวเอาชีวิตรอด เอาไว้อยู่ โดยเริ่มต้นจะมีการเลือกตัวละคร ซึ่งทั้งสองตัวละครนี้ ในการเลือกตัวละครก่อนหลังนับว่าเป็นจุดเด่นของเกม เพราะในเรื่องของ gameplay ต่างๆ จะแตกต่างกันออกไปตามตัวละครที่เลือกเล่น
Attention all citizens. You are advised to take shelter at the Raccoon City Police Station.
เอาละครับ เป็นไงกันบ้างสำหรับเกมผี สิบ อันดับที่ท็อปมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชม ตอนนี้ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ตอนนี้ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ